เบิร์ดอาการน่าเป็นห่วงชาวเน็ตถามสบายดีไหมตอบสั้นๆคำเดียวสะเทือนใจ นับเป็นความสูญเสียและโศกเศร้าครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยเมื่อนักแสดงสาวแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิตของและเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาก็ครบรอบ1 ปีเต็มของการที่แตงโมนิดาจากไป ซึ่งทางด้านเบิร์ดก็ได้โพสต์รำลึกแฟนสาวหลังเสียชีวิตครบปีว่า It's been a year since she's gone @melonp.official 24 Feb เครื่องหมายสี่เหลี่ยม stoner bkk เครื่องหมายสี่เหลี่ยม green man melon 1 ปีแล้วที่เธอจากไป @melonp.official วันที่ 24 กุมภาพันธ์และต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วงเบิร์ดหลังชาวเน็ตโผล่ถามสบายดีไหม ตอบสั้นๆคำเดียวสะเทือนใจโดยเขานั้นได้ตัวระบุข้อความผ่านโซเชียลว่ามีคนถามว่าสบายดีไหมตอบไม่ถูกเลยเอาจริงๆแม่งไม่สบายเลยไม่ดีอยากตามเธอไปแต่สงสารคนข้างหลังก็ต้องอยู่ไปแบบนี้ล่ะคิดถึงสุดๆคิดถึงมากบอกเลยว่าหากใครได้อ่านแล้วต้องสะเทือนใจและอดเห็นใจไม่ได้อย่างแน่นอน